จตุรงค์ถือฤกษ์มงคลออกรถหรูป้ายแดง แฟนหวยไม่ควรพลาด ธุรกิจครัวลุงลงลูกค้าแน่นตลอด และยังมี JR Green ทั้งร้านกาแฟให้ลูกสาว และภรรยามาคอยดูแล ไหนจะงานในวงการบันเทิงที่ยังมีไม่ขาด ล่าสุดตลกรุ่นใหญ่จตุรงค์มกจ๊กหรือลุงลงโพธาราม เผยภาพถอยรถเบนซ์ป้ายแดง พร้อมทั้งบอกด้วยว่าทำไมต้องออกรถวันที่ 5 ธันวาคม 2565 เพราะเป็นวันมงคลไง ด้านคนบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดี และต่างอวยพรอาทิ ดีใจด้วยครับ ปังๆนะคะลุง ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เฮงเฮงปังๆนะคะ ใช้แล้วเฮงเฮงครับ เดินทางปลอดภัยครับ งานนี้ไม่ควรพลาดเซียนหวย แอบส่องป้ายแดงของตลกดัง รถเบนซ์ทะเบียนป้ายแดง 7612 เพื่อนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 กันด้วย